สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ ลื่นลองไปลองรำให้สำราญ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ เรายังอยู่ในสัปดาห์ที่ 30 กันอยู่นะคะ สัปดาห์ที่ 30 เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กในหน่วยของเรารักประเทศไทยค่ะ วันนี้วันที่ 4 สาระการเรียนรู้ย่อย คำทักทายค่ะ คุณครูมีคำถามจะมาถามเด็กๆก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เมื่อเด็กๆเจอผู้ใหญ่ เด็กๆควรทำอย่างไร ทำอย่างไรดีคะ เมื่อเราเจอผู้ใหญ่ เมื่อเด็กๆเจอผู้ใหญ่ เด็กๆต้องยกมือไหว้ และกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เพื่อเป็นการทักทายและเป็นการกล่าวลา นอกจากนี้การไหว้ยังใช้ได้กับคำกล่าวขอบคุณ เมื่อเวลาเราได้รับของจากผู้ใหญ่ และยังใช้ได้กับคำว่าขอโทษเมื่อเด็กๆทำผิดด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ผู้ใหญ่ยื่นของให้เราก็ต้องพูดคำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เราทำผิดเราก็ต้องพูดว่าขอโทษค่ะ ขอโทษครับนะคะ การไหว้นะคะ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมการทักทายของไทยอย่างหนึ่งนะคะ และยังเป็นการแสดงออกถึงการมีสัมมาคารวะ และการมีมารยาทที่ดีด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วยังเป็นการแสดงมิตรภาพที่ดีต่อผู้อื่นด้วยนะคะ วิธีการไหว้ที่ถูกต้องนะคะเด็กๆดูจากภาพนะคะ แล้วก็ดูวิธีจากคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆพนมมือไว้ที่อกนะคะ เสร็จแล้วก้มหัวลง ให้นิ้วโป้งนะคะ อยู่ตรงปลายจมูก นิ้วชี้อยู่ตรงหว่างคิ้วนะคะมาเรามาก้มหัวเลย 1 2 3 ไหว้ นี่นะคะ เอาใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 1 2 3 อีกครั้งนะคะ 1 2 3 นะคะ กิจกรรมวันนี้กิจกรรมที่ 1 ให้เด็กๆฝึกการไหว้ แล้วถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอส่งให้คุณครูนะคะ คุณครูจะดูว่าเด็กๆไหว้สวยงามหรือเปล่า กิจกรรมแรกผ่านไปแล้วนะคะ กิจกรรมแรกเป็นเกี่ยวกับการไหว้ ส่วนกิจกรรมที่ 2 นั้น จะเกี่ยวกับการทบทวนพยัญชนะไทย เดี๋ยวเราจะลองมาทบทวนพยัญชนะไทยก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมที่ 2 กันนะคะ
ช่องชาววีคริสแฟมิลี่สวัสดีครับ
มาเรียนรู้พยัญชนะไทยกันค่ะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะกอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพลัน ตอประตักหุนหัน ฐอฐานเข้ามารอง ทอมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
เด็กๆ อ่านกอไก่ทนกฮูกพยัญชนะไทยเมื่อกี้เสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ คราวนี้กิจกรรมที่2คุณครูจะพาเด็กๆมาเขียนพยัญชนะไทย ตัว นอหนู และตัวชอชิงนะคะ โดยให้เขียนตามรอยปะนะคะ ก่อนจะเขียนเด็กๆเตรียมหนังสือพัฒนาภาษาไทยเล่ม2ด้วยนะคะ เตรียมหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ แล้วก็เปิดหน้านอหนูและฉอชิงไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนตัวนอหนูกันก่อนนะคะ พยัญชนะไทยทุกตัวที่มีหัวกลมๆ เด็กๆต้องเริ่มการเขียนหัวกลมๆก่อนนะคะ มาเรามาเขียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นอหนู การเขียนนอหนูที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆต้องวงกลมหัวก่อนนะคะ วงกลมหัว ของคุณครูอาจจะเขียนยากนิดนึง เพราะว่าคุณครูใช้เมาส์เขียนมันจะค่อนข้าง ไปลำบากนิดนึงนะคะ ค่อยๆลากลง วนหัวแล้วลากลง ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ตีโค้งขึ้น โค้งขึ้นนะคะ โค้ง แล้วก็โค้งลง นะคะ แล้วก็ลากขึ้น ปึ๊บ เสร็จแล้วนอนหนูของคุณครู อย่าลืมนะคะ วิธีการเขียนนอหนูทุกครั้ง หรือพยัญชนะไทยทุกตัวที่มีหัวกลมๆอยู่ เด็กๆต้องเริ่มเขียนหัวกลมๆก่อนนะคะ นอหนูเริ่มเขียนจากตรงนี้นะคะ แล้วเราก็วนไปทางนู้นนู่นนะคะ ทางนู้นนะคะ ตัวต่อไป ตัวฉอชิง ฉอชิงก็มีหัวกลมๆเหมือนกัน มีลักษณะคล้ายๆนอหนู แต่ว่าฉอชิงมีหลังคาอยู่ด้านบนนะคะ หลังคาของชอชิง ฉอชิงอยู่ตรงนี้ แต่นอหนูไม่มีหลังคานะคะ นอหนูไม่มีหลังคานะคะ มา เราจะมาเริ่มเขียนฉอชิงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และเหมือนเดิมมีหัวกลมๆ เราก็ต้องวนหัวกลมๆก่อนนะคะ เขียนชอชิง วนหัวกลมๆก่อน ลากลง แล้วก็โค้งขึ้น โค้ง ลง แล้วก็โลโค้งขึ้น ขีดขึ้นเลย แล้วก็โค้งหลังคาให้ฉอฉิ่งด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะฉอฉิ่งของคุณครู เมื่อตะกี้คุณครูก็ได้อธิบายทั้งกิจกรรมที่ 1 และกิจกรรมที่ 2 ให้เด็กๆฟังไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ กิจกรรมที่ 1 ให้เด็กๆฝึกไหว้ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอ หรือถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ กิจกรรมที่ 2 ให้เด็กๆเขียนตัวนอหนูและฉอฉิ่งตามรอยปะ แล้วอย่าลืมระบายภาพ ระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เอาไว้วันหน้าเราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย